ทักทายสบายดีนะคะ พี่น้องสุผู้สุคน มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ได้ลาบปลานะคะ ปลาขาวไทยเนาะ ลาบ ผักก็มียอดกระถินงามๆเด้อค่ะเด้อ งามขนาด หน่อไม้ต้มนะคะ อ่า ผักติ้ว กับผักอันกาดสอยน้อยเนาะ มีหมูอบนะคะ เสือซามใหญ่ขนาด มากินนำกันเด้อค่ะ ลงมือนะคะ ลงมือหิวข้าว ยอดกระถินอ่อนงามๆ ข้าวเช้าแต่กินเที่ยง อืม ผักกาดสอยหรือผักกาดหินเนาะ กินกับก้อยกับลาบ ตอนน้อยๆแบบนี้บ่บ่เผ็ดปานใด พอดีกิน เมมเต็มค่ะพี่น้อง เมมเต็ม โอ้ย กำลังถ่ายไปผัดดับเนาะ ตัดไปเลยนะ ได้หาลบ คลิปตัดรอบที่สองแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะค่ะ พอดีไม่พร้อมด้าน อ่า อัดคลิปเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์เมมเต็มนะคะ จะได้ไปเคลียร์ก่อนเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ไปละค่ะ